สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้อยู่กับน้องโรสลี่คนดีคนเดิมของเพื่อนอีกแล้วนะคะ วันนี้เราอยู่ที่หน้าเกม ไวน์แบนดิโต้ นะของค่าย PG นะคะ เราจะกลับมาทำค่าย PG กันแล้วนะเพื่อนนะเกมนี้เป็นอีกเกมหนึ่งที่น้องโรสลี่นะชอบนะ ไปดูตารางการจ่ายกันก่อนนะ ก่อนที่จะเริ่มเกมไปดูตารางการจ่ายกันก่อน scatter จะมีลักษณะเป็นรูปหัวกะโหลกนะ แล้วก็เป็นตัวก็ คาร์บอยกะโหลกหรืออะไรทุกอย่างอะ สำหรับในเกมนี้นะคะ ตัวคูณก็จะคูณขึ้นไปเรื่อยๆนะ ให้มัน combo กัน scatter นะ3ตัวนะถึงจะเข้าฟรีนะคะเกมนี้เล่นง่ายๆ เราเริ่มต้นที่ bet 10ก่อน ลุย โอเค เราเล่นต้นที่ bet 10ก่อน ขอให้มัน combo ไหลไปเรื่อยๆนะ มันถึงจะโอเคนะ น่ะได้ A ต่อ ได้ A ที่ G ก่อ โอเคอะเพิ่มหน่อย เพิ่มดีป่ะเพื่อน โอ้โห ไม่มีคิว อ่ะ ขอเพิ่มนะ10สวย แล้วไม่มีคิวแล้ว ขอให้หัวกะโหลกมา3ตัวนะเพื่อนนะ ถึงจะเข้านะ ได้10ต่อ สวย หมดแล้ว นี่นะ ตัวนี้นะ3ตัวนะ พยายามทำให้ได้นะคะ สวย A ต่อ สวย K ต่อ สวย อ๋อ ประมาณนี้เลย อุ้ยอันนี้สวย โอ้โห ดอกนี้ มีต่อไหมอุ้ย ถ้ามันต่อเนื่องนะ เมื่อกี้นะ จ่ายตัวแพงแล้วไงความหมาย ทางแถบ K มีเปล่า ไม่ K ไม่มี เกมนี้ก็เป็นของค่าย PG นะ เพื่อนเป็นเกมเก่าแล้ว แต่ว่าค่อนข้างโอเคนะ ค่อนข้างโอเคด้วยความที่มัน ดูง่ายนะคะ แล้วก็ คอมโบดีอยู่นะ ไอ้ยายายาโอ้ยมันมา2ตัววะ ขอรีหน่อย นะ ขอรีหน่อย ไปเรื่อยๆนะ หัวต้องโหลดต้องมา หัวกะโหลกต้องมา3ตัว ผมไม่มีเคแล้วนะสิ เกมนี้นะเพื่อนนะ ขอให้มัน combo แบบว่า แตกไปเรื่อยๆอย่างนี้นะ มันถึงจะได้จ่ายเยอะนะ แม่ก็ให้มันเข้าหัวกะโหลกเลย ให้เข้า spin นะคะขอรีสักทีหนึ่ง มา ขอเล่นก่อน แบบนี้ แบบนี้ โอ้โห ไม่มีคิว โอ้โห ไม่มีคิว เมื่อกี้เพื่อน คิวไม่มาเมื่อกี้ เด้งหน่อยนะ โอ้ มาสองตัวแล้ว เฮ้ย เฮ้ย ขออีกตัวนึงได้ไหม มันมาสองตัวแล้ว เอาละสิ เคต่อ มี10ได้ไหมตรงกลาง แม่10อยู่ข้างบน ลงมาไม่ถึง ต่อเนื่องให้พี่ทีน้อง ไม่ก็หัวกะโหลกมา อย่าพี่ต้องศูนย์นะ โอ้โอ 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 ประมาณนี้ จริงๆอ่ะอยากให้มันได้ scatter อ่ะเพื่อน เดี๋ยวจะหาให้ดูนะ จะได้หรือเปล่าไม่รู้นะ แต่จะหาให้ นะจ๊ะ เนี่ย 3ตัว มาให้เพื่อนดูบ้าง ขอรีนะเพื่อน เนี่ยมันมาค่ะ เฮ้ย เลยไปแล้วพี่ มันเลยไปเมื่อกี้ เห็นปะ <laughs> คิวได้ไหมช่องหนึ่ง คิวมาแล้ว แล้วสวย แล้วไปต่อ แล้วสวย 300 โอ้โห มันลงมาไม่ถึงอะ แล้ว10เต็มแผง แล้วต่อได้ไหม โอ้โห มันไม่ต่อให้ว่ะเพื่อน เหมือนมันจะต่อแต่มันไม่ต่อให้เมื่อกี้ เนี่ยเมื่อไหร่จะมา อ่ะขอเร่งหน่อย ขอเร่งเครื่องนิดนึง200นะ คิว ตอบ ไม่มีเจ อ่ะขออนุญาตรี ไอ้ยะยะยะ ขอรีอีกทีหนึ่งเพื่อน <laughs> เอามา มาแล้วนี่ไงบอกแล้วนะ มาแล้วนี่ไงมาให้ดูแล้วนะ 3ตัวแบบนี้นะคะเข้า4 free spin 12ครั้งนะ ลุย สวยต่อได้ปะ สวยงามมีตัวต่อไหม ไม่มีตัวต่อให้ ตัวคูณจะคูณไปเรื่อยๆนะคะ เนี่ยตอนนี้อยู่ที่คูณ4นะถ้ามันแตกจะขึ้นเป็นคูณ5นะ แบบนี้ แบบนี้ต่อได้ไหม โอ้โหไม่มี5ที ตัวแพงๆบ้างไม่ได้เหรอพี่ เออ เจเออเอต่อ เอออุ้ยเคเต็มแผงแล้วตัวแพงอีกอือหือคิวได้ไหม มาแล้วนะคะก้อนแรกของเรา 1,490 นะ ไป วันนี้อยู่คูณ13นะเพื่อนนะ อย่าว่าจ่ายดอกเดียว แหมจ่ายดอกเดียวจริงด้วยนะ โทษรวมทั้งหมด 1,724 นะอ่ะ เลย มา อนุญาตรี สุดท้ายของเรานะเพื่อนนะ ไม่มีต่อ รีอีกทีนึง อ๋อเออยู่ข้างบนนน200ไปเลย อ่ะขอรีสักทีสุดท้ายก่อนจะจากกันไปนะ ลุยลุยลุย นั่นมาสอง ไหน อีกสักทีนะพี่ ได้ป่ะพี่หัวกะโหลก ประมาณนี้ อ่ะลองเพิ่มสิ ไหนๆก็ไหนๆแล้วนะ เอต่อ เอด้วย 400เป็นเกมที่ค่อนข้างเล่นง่ายนะ แหมมันไม่มีต่อให้ หัวกะโหลกอยู่ไหนเนี่ย เอต่อแล้วคิวต่อได้ไหมคิวต่อแล้วอะไรต่อเจต่อเตต่อแล้วใช่ไหม ไม่มีแล้ว ไม่ลงมาเป็นเจนะ เคได้บอก คาเร ใช้งาน200เบเบ อุ้ยไม่มี10ตรงกลาง จะเล่นให้ได้กำไรต้องเล่นใจเย็นนิดนึงนะเพื่อนนะไอ้พวกเนี้ย ถ้าเล่นใจร้อนนะ หมดเท่านั้นอีหลี นี่เป็นยังไง ดอกเมื่อกี้เป็นไงเพื่อน โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โห 1,452 บาทนะ ไงล่ะ ถ้าแน่จริงหัวกะโหลกก็มาเด ถ้าแน่จริงหัวกะโหลกก็มาเด แน่จริงปะ <laughs> แน่จริงหัวกะโหลกก็มา3อันเด แหม ไม่แน่จริงนี่หว่า มา2อันไม่แน่จริงนี่หว่า โถ โอเค ประมาณนี้เลยรักกันนะเพื่อนๆก็ใครชอบนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ เดี๋ยวมาเจอกันคลิปหน้านะคะ วันนี้ก็ต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อน สวัสดีค่ะ